มาแล้วลูกจ๋าสุดโกโกวาที่หนูอยากได้สุดโกโกวาที่หนูอยากใส่สุดโกโกวา มาแล้วลูกจ๋าสุดโกโกวาที่หนูอยากได้สุดโกโกวาที่หนูอยากใส่
พอเถอะ
พอแล้ว
เออ
แต่มันเบา โอ้ลูกเก้าเลยก็เลยเอาน้องข้าวไปเล่นหน่อยสิลูกสนุกสนานเหมือนเล่นน้ำดูสิ ให้แต่ไอ้โซขึ้นเจ้าเล่ เจ้า
น้องกินน้ำในนั่นไม่ได้นะลูก กินปะเนี่ย ใส่
กินน้ำ
เอาใส่ปากก้าวน้ำแน่
เออ
โอ้เก่งจังเลย เก่งเถอะวะ
มันกรอบตาได้ไหมมีลูกน้อยโอ้ยไปเห็นแล้วเขาหัวเห็นบ่เออ
โอ้อย่าเห็นน้องอย่าเห็นน้องลูก
เราเริ่มกินอยู่
ตั้งแต่กูซื้อยาดองมาเนี่ยกูเบิดเงินเป็นพันกว่าแล้วอะ
แม่นบ่
เอายาหมองมาทาให้มันแน่นนะเห็นบ่
มาแล้ว
บ่เออ
แต่ถุงก็แม่เอา ไปขายต่อเลยไม่เอา ไม่ได้มอมกิน
สิหรอก
แล้วย่ำขาเราว่าย่ำแล้วจะเราม่อมเราตาย
โยนไปโยนมาถึงหัวหลานซะ
บ่ถึกหรอกมันถึงมันเดียว เอามันเนาะ
สุด สุดนี่สั่งมาอันเพื่อที่จะไปทะเลเลยเนี่ย
มันนิ่งๆเนี่ย
จะไปเบิ่งเขากาถ้ามันเป็นแบบนี้แหละแต่อยากได้เป็นกางเกงในน่ะ
เออ แล้วก็มีหมวกด้วยลูกมีหมวกด้วย มีแว่นตาด้วย ซื้อแว่นตาด้วย
เร็ว เร็ว อ้าวลูก
เออเดี๋ยวเอาไปบิด
คือบ่ให้ก้าวกินน้ำแน่ มันบ่กิน
เอาไปเอาไปเอาไปมันไม่เอาเฮ็ดอะไรละ
อิหยัง
ปิดกันมาได้นะ
มั่วแล้วของข่อย
นี่เดี๋ยว
บ่ได้ ข่อยเอาไว้ตีพื้นนะนี่ข่อยแหม
เขาแย่กันมาที่
มือหันไม่ให้มาเอานะฮะไล่ค่ะ เอาไปเฮ็ดอีหยัง
เป็นบ้าหอบฟางสิเจ้าอ่ะ
แน่ว่าสกปรกเฮือนบ่จักคำว่าสะอาดสะอ้าน
เมียเป็นคนเย็ดผัวเป็นคนบุก
จ้าขันบ่เฮ็ดอดเอายังว่าอดเอา
อดหยังเจ้าอยู่อดหยังเนี่ย
อดขออดซื่อ
คุณสิฟ้าเจ้าอดเจ้าอยาก
ๆก้าวฉันเห็นล่องตูดเธอก้าว ก้าวล่องตูดเธอก้าว
เราอยู่ด้วยกันความรักไม่ใช่อยู่ด้วยความ
ตูดเธอ
เอฟเฟกต์
เอาไป
มันเข้าเก็บ
ขึ้นขึ้น
เข้าเก็บ
ตัดก็เลยมาปลูก
นี่เขาก็เอาแต่นี้เลยเสียบนะ
โหยเม็ดแล้วบ่ยอมขึ้นเลยว่ะ นั่นน่ะผักอีตูกำลังขึ้นนั่นน่ะ
พร้อมอันนี้มันเป็นดีแล้วมันขึ้นดี
เอาเดี๋ยวกินเขา
โอ้
แมงลูก
กินข้าวหิวแล้วเมื่อเช้านี่กินข้าวไปหน่อยเดียวหรือเปล่า แม่นบ่เมื่อเช้านี่ไม่ได้กินเลย ไม่ได้กินข้าวเลยเมื่อเช้าเนี่ยข้าวเที่ยงก็ไม่ได้กินกินแลงอย่างเดียวเลย
เอ๊ะเนี่ยอันนี้สัก ร้อยก็ได้เลยน้ำใส่น้ำไหลมันก็ร้อยเลย
แมน
แต่ก็ใส่แนวนี้ให้ลูกนะหัดที่ใบนะ นี่ครับ ไปเที่ยวเดี๋ยวนี้คือแต้ม เด็กน้อยเรียนรู้ เห็นว่ามันบ่ยากแล้วมันสนุกไหมเนี่ย
มันก็ม่วนตัวเนาะ
เอาน้ำอุ่นใจมันเนี่ยโอ้สุดยอดเลย
โอ้ยมาอุ่นกินอย่างที่บอกข่อย เจ้า
เนี่ยนะ
ไปต้มน้ำอุ่นมาเทให้ลูกเพิ่น
บ่ต้อง เด็กน้อยมันจะปรับสภาพของมันเอง
ร่างกายมันนะ
ถ้ามัวแต่เลี้ยงมันสำอางสำอางตลอดมัน อยู่ยาก
เอาอาบมันอาบน้ำมันจมมันด่าข่อยไหม ด่าข่อยรู้ว่าเขาให้ก็อีหยัง
ไอ้เขามัน
เลยคุณยาย
เยอะเลย
ไอ้เขามันอาบน้ำเย็นตั้งแต่มันจักเดือนวะ4 เดือน4 เดือน เริ่มอาบน้ำเย็น
อยากกินข้าว
หา6 เดือนเริ่มเอาน้ำหดหัวโดยที่บ่ต้องแบบว่า หาเดือนเนาะหาเดือนเริ่มเอาน้ำหดหัวโดยที่แบบว่าบ่ต้องนอนอาบอะเอาน้ำหดหัวหนึ่งสองสามหดหัวเลย
เห็นบ่
หนึ่งสองสามหดหัวเลย จนทุกมื้อนี่มันก็บ่ต้องแบบว่า เวลามันสระผมมันก็ เอาหดเลยชินแล้ว
บ่
อืม
มันมีอยู่ตรงน้ำมันก็จะตามเลย
เห็นน้ำนี่แล่นใส่ มากแห้งน้ำอะ
ลูก
ลูกแม่น้ำโขงเนาะ
กันเลย
บ่แม่นอิ่มแล้วติพอมั้ง อ้ำ
แค่
โอ้ยข้าว
กูจิ้มยังบอกเลย จะไปเรากินเด้อ
เออ
ไปว่าเราจะเราบอกกวนแล้วตี
เลย ขอนแก่น ดินแดนแห่งเมืองอีสานจ้าอาตมาปวดหัวเป็นไข้อาตมาซื้อค่าควัดผมมาใส่อาตมาก็เลยเศร้าปวดหัว
อาตมาเอาที่คาดผมมาใส่ <laughs>
เย่เย่เย่
เย่เย่เย่ว่าซั่นเย่เย่เย่
ยา เย่เย่
อืมแถมเย่เย่เย่ว่าซั่น
โอ้ไปเที่ยวทะเลอย่างเนี้ยว่ามีเงินจากบ้านกับเที่ยวโลทะเลนั่น
โอ้เกี่ยว
พอเที่ยวปีเนี่ย
จากบ้าน
แล้วก็แต่ข้าวเหนียวซื้อไปแห้งข้างทางกินตุ้ยเลย
อืม
เขาปิ้งไป
โอ้ยมือใด
เขาปิ้งปลาหมึกเขาปิ้งไปอีฮือวะ
เอออาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
ลงเฟซบุ๊กเลย
เดี๋ยวยา
เขา
ไม่เท่าไหร่น้ำอีคุกกี้มันเลือกคน
ว่า เอา
เอออี
อยากไปนอนแล้ววะ
ไม่ไปนะพี่ชินไม่ไปนะ เบี้ยมหุงกำลังไงวะ เอาลงใส่เนาะเบี้ยมหุง
มาปวดหัวเป็นไข้อาตมาซื้อข้าผมมา